สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีพี่น้องนะครับเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งควายคอกพ่อไก่ซำสูงคือเก่านะครับผม มื้อนี้อยู่กับห้อยชอบครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับผม
ครับมื้อนี้มีแม่ใดมานำเสนอเนี่ยครับผม
เป็นแม่แยกลูกครับผม
โอ้เป็นแม่แยกลูก
ครับผมเพิ่นได้ลูกตัวนึงเหรอเด้อ
ครับเพิ่นได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับโอ้คืองามเถอะครับเบื้องตาเพิ่นนะครับ เบื้องหน้าตาเพิ่นนะครับ
ตาแต้มครับผม
ตาครับตา
ตาแต้มชัดเจนครับกล้องซองทางไกลก็มีข้ออ่องครับผม
โอ้ ครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ
เบิ้งเลยครับ
คออ่องชัดเจนครับเอิกมะพร้าวไงแข้งขาสวยครับ
เออข่าวใหญ่ๆ
โอ้หน้าตาดีครับแม่นี่ครับผม เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับ
สูงอยู่ที่ร้อย สามสี่สามห้านี่แหละครับผม
สูงร้อยสามสี่สามห้าครับ
ครับผมกีบเล็บมากกีบเล็บกีบเท้าดีครับ
โอ้ตัวหน้าตัวอ้างดีเนาะครับ สถานะตอนนี้เพื่อนเนี่ยครับผม
ก็คือท้องว่างครับผม พร้อมผสม
สถานะ ท้องว่างพร้อมผสมนะครับ ท้องว่างพร้อมผสมครับ
เนี่ยเหมือนแรงมันห้นอย่าเข้าคอก <laughs> กล้วยเนี่ยเหมือนแรง
แม่นครับ เห็นหมูเขาคอกเราอยากค้นจักหน่อยครับพี่น้อง ครับ โอ้หางสวยครับหางสวยครับผม หางบ่เล้าบ่ดอกเนาะครับ
รับประกันตำหนิครับผม
โอ้ถือว่ารับประกันตำนี้นะครับตัวนี้ครับผม
รับประกันตำหนิ
ครับ ถึงหินจอจักหน่อยครับยังมือแรง
เนี่ยเหมือนแรงเพิ่นนั่น
<laughs> โอ้มักหน้าตาเพิ่นครับแม่นี่ครับผม หน้าตางามหน้าตาสวยครับ
เกษตรกรผู้ใดที่กำลังมองหาสันดอก
ครับ แม่นี่ราคาแบ่งปันแน่เนาะครับผม
เปิด แมนครับผม
เปิดจักบาทครับแม่นี่ครับ
แม่นี่เปิดไปแปดหมื่นหาครับผม
เปิดไว้แปดหมื่นห้านะครับ
แปดหมื่นหานี่คือว่าต่อรองได้ครับให้โทรมาสอบถามเบิ้ง
ต่อรองกันได้คือเก้านะครับราคานี่ครับผม
ได้ครับผม
แปดหมื่นห้าพันต่อรองกันได้เลยครับพี่น้อง นะครับ แม่ใหญ่ยังอ้างครับผมเพิ่นมีลูกมาแล้วตัวครับ
ได้ลูกตัวหนึงครับผมมีลูกมาแล้วตัวหนึงครับผม
มีลูกมาแล้วโตหนึ่งครับมีลูกมาแล้วโตหนึ่งนะครับพี่น้อง
ลูกตัวหนึงตัวที่สองมูเจ้ามักพ่อได้ก็เอาไปใส่เอาเอาไปเสื่องเอาครับผมไปผสมเอา
โอ้ โตที่สองนี่เอาไปเซิงเอาเนาะครับ
ครับเอาไปผสมเอา
ครับ ถือว่าตรวจภายในตรวจอย่างเรียบร้อยนะครับตัวนี้
ครับผมสมบูรณ์ครับ
ครับสมบูรณ์เรียบร้อยครับผมพี่น้องมักพออะไรเอาไปเซิงเอาเด้อนะครับผมสายพัฒนานะครับตัวนี้ครับผม เงาหนังดีครับตัวหน้าตัวยาวดีครับผม เพิ่นสูงอยู่เท่าไหร่ก็ครับนี่สูง
ร้อยสามสี่สามห้า
ร้อยสามสี่สามห้าเปิดไว้แปดสิบห้าคะแนนเนาะครับผม
แปดสิบห้าคะแนนครับต่อรองเลยครับ
ครับผมต่อรองได้เลยครับผม
ได้ลูกมาแล้วตัวหนึงครับผม
ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามก็ได้นะครับเบอร์เขาถิ่มไว้ในคลิปนะครับผมอยู่ขอกพอไก่ซำสูงคือเก้านะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ตัวนี้เนาะครับผม
ครับผม
ครับฝากติดตามคลิปต่อไปฝากกดติดตามช่องนั้นนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ
ไก่ซ้ำสูงน้ำแน่ ครับสวัสดีครับ